สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเคยครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปแดกกันจนตัวแตกนะครับ กับช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ กับร้านบรรยากาศแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะครับ บรรยากาศเก่าๆดั้งเดิมนะครับ พาไปทานกับร้านธรรมดาธรรมดาข้างทาง แต่รสชาติอร่อยจุใจแน่นอนนะครับ กับร้านนี้นะครับ เฮียส่งนะครับ ร้านนี้จะตั้งอยู่ซุ้มประตูวัด แพรกนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆอยู่ซุ้มประตูนี้เลยนะครับ สามารถจอดรถข้างในได้นะครับ ขับไปด้านในซุ้มประตูนะครับ แล้วก็หาที่จอดได้เลยครับเพื่อนๆเดินออกมาหน้าซุ้มประตูนะครับ ก็จะเจอกับร้านแกเนี่ยนะครับ ช่วงเช้านะครับ เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะขายเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ และข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับเพื่อนๆส่วนช่วงเย็นของทุกๆวันนะครับ จะขายเป็นข้าวแกงรสชาติแบบดั้งเดิม แบบชาวบ้านชาวบ้าน ครบเครื่องเขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องนะครับ อร่อยแบบชาวบ้าน รสชาติเหมือนกับทานตอนเด็กๆ เหมือนคุณยายทำให้ทานตอนเด็กนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ด อร่อยแน่นอนนะครับ กับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จะฉายเฉพาะตอนช่วงเย็นนะครับ เพื่อนๆคือข้าวแกงอย่างเดียวครับเพื่อนๆ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ ก็จะเจอกับข้าวหมูกรอบ ธรรมดา สี่สิบ ห้า บาทนะครับ พิเศษ ห้าสิบห้า บาท ส่วนตัวก๋วยจั๊บนะครับ ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ บาทครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เครื่องก็จะประกอบด้วย หมูกรอบ กุนเชียง หมูแดงเนี่ยครับ หมูแดงย่างถ่านหอมๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ต้มนะครับ ส่วนตัวก๋วยจั๊บนะครับ จะประกอบด้วยเนี่ยเราจะเอาเครื่องหมูแดงใส่ด้วยก็ได้นะครับ หรือจะใส่เฉพาะเครื่องก๋วยจั๊บก็จะมีหมูกรอบนะครับ หมูต้มนะครับเพื่อนๆ เครื่องในแบบครบเครื่องเต็มเครื่องแผ่นใหญ่ๆจุใจนะครับ ทั้งตับปอดหัวใจม้ามนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ ไส้หมูนะครับ อย่างเด็ดร้านนี้คือ ร้างนะครับ ตัวไส้หมูผมยังชอบของร้านนี้นะครับ คือเขาจะผ่านะครับเพื่อนๆ ผ่าไส้หมูนะครับ แล้วก็ล้างจนสะอาดทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อย อร่อยมากและน้ำพะโล้นะครับ จะเป็นแบบโบราณโบราณนะครับ สูตรแบบจีนๆนะครับเพื่อนๆ คือมันมีความหอมเครื่องแกงเครื่องยาจีนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผงพะโล้นะครับ ถึงเครื่องแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้เนี่ยหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับมาแล้วครับ ข้าวหมูกรอบหมูแดงนะครับ จานนี้นะครับก็พิเศษ หกสิบ บาทนะครับ ข้าวแน่นๆเลยนะครับ น้ำซอสจะเป็นน้ำซอสสีแดงนะครับเพื่อนๆเคี่ยวจากตัวซอสหมูแดงนะครับ เพื่อนๆก็เอามาเคี่ยวเพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มปรุง นี่ครับแต่งสีและกินแบบธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีต้นหอมมาให้นะครับแตงกวา ร้านนี้นะครับก็จะมีพริกแห้งให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับพริกแห้งเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย และตัวซีอิ๊วดำนะครับก็จะแช่ตัวพริกกรอบนะครับคือพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆราคาเบาๆรสชาติโดนใจนะครับ จานเดียวรู้เรื่องเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตัวหมูกรอบและหมูแดงนะครับเขาจะหั่นให้ชิ้นหนาๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็กุนเชียงนะครับก็เลือกใช้ของดีนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากๆครับ นี่ครับเพื่อนๆให้เยอะมากทั้งข้าวทั้งกับ นี่ครับตัวหมูแดงนะครับจะเป็นหมูแดงแบบ หมักตัวเครื่องเทศนะครับซอสหมูแดงแบบธรรมชาตินะครับสูตรเด็ดของทางร้านเขาเลยนะครับ และหั่นมาให้ชิ้นหนาๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ และนี่ครับตัวกุนเชียงนะครับกุนเชียงก็เลือกใช้กุนเชียงอย่างดีนะครับเพื่อนๆและน้ำซอสนะครับราดมาให้ฉ่ำมากๆนะครับฉ่ำไม่พอไม่สะใจนะครับขอเพิ่มได้ครับเพื่อนๆร้านนี้คือแกใจดีมากๆเนี่ยครับราดฉ่ำๆแบบนี้นะครับกินกับพริกแห้ง โคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆตัวน้ำซอสหมูแดงนะครับเขาจะออกมีความหวานนำนะครับเค็มตามนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญคือมันมันมัน มันอร่อยครับเพื่อนๆไม่หวานจนเกินไปไม่เค็มจนเกินไปนะครับกลมกล่อมละมุนลิ้นมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับเอามาทานเพิ่มความแซ่บสะใจกับพริก ซีอิ๊วนะครับแล้วก็พริกแห้งโอ้โหแล้วพริกแห้งเขากรอบอร่อยครับเพื่อนๆแล้ว พริกแห้งนะครับคำเตือนเลยนะครับคือเขาจะมีความเผ็ดอยู่แล้วนะครับตัวพริกแต่ถ้าเอาไปตากแห้งนะครับแล้วก็เอามาคั่วอย่างนี้นะโอ้โหพอกัดเข้าไปครับเพื่อนๆมันขึ้นจมูก เนี่ยแหละครับเพื่อนๆมันเป็นเอกลักษณ์เป็นรสชาติแต่ละอย่างของอาหารเผ็ดร้อนแรงสะใจมากๆครับ นี่ครับแล้วตัวหมูแดงเนี่ยผมอย่างชอบเลยครับร้านนี้คือเขามีความนุ่มนะครับแล้วก็ฉ่ำๆด้วยน้ำซอสนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับก็ต้องเป็นมันๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆคือหมูแดงของร้านนี้นะครับเขาจะใช้การย่างนะครับเพื่อนๆจนมันหอม ด้านนอกนะครับและด้านในมันละอุนุ่มอร่อยมากครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งหมูแดงแบบที่เป็นส่วนที่เป็นเนื้อล้วนๆนะครับแล้วก็จะมีแบบติดมัน หรือว่าจะเป็นมันติดเนื้อแต่ผมสั่งเนี่ยผมสั่งเป็นแบบขอมันๆนะครับมันติดเนื้อมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับพริกแห้ง หมดปุ๊บก็มีมาเติมให้เรื่อยๆครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเผ็ดนะ อร่อยกรอบสะใจนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็กินกับน้ำยาอุทัยทิพย์แบบนี้นะครับโอ้โห ชุ่มคอมากๆครับน้ำยาอุทัย เย็นๆแช่น้ำแข็งเย็นๆนะครับโหนี่แหละครับเพื่อนๆสีสัน ความคลาสสิกดั้งเดิมแบบนี้นะครับกินแบบบรรยากาศ เก่าๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นแบบวินเทจวินเทจของแท้ครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับ อร่อยจริงนะครับทั้งตัวก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็ตัวข้าวหมูแดงนะครับเพื่อนๆให้เยอะจริงๆครับกับร้านนี้นะครับเฮียส่ง ข้างวัด แพรกนะครับตำบล ปลายบางนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆอิ่มมากกะเบิ้ลตัวก๋วยจั๊บยังต่อไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับก็เลยต้องสั่งกลับบ้านมาเราจะได้รู้นะครับว่าไปถึงแล้วร้านเนี้ยรสชาติแต่ละเมนูเขาอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก๋วยจั๊บนะครับเส้นเขาจะลวกมาประมาณนี้นะครับคือจะจะไม่เละนะครับสำหรับเส้นก๋วยจั๊บร้านนี้ มันจะออกแนวกรึบๆนะครับพอแบบสุกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เขาจะเอาน้ำเย็นใส่ลงไปเพื่อไม่ให้เส้นมันแบบเละนะครับเรื่อยๆแล้วก็ตัวเนี่ยครับ น้ำซุปเครื่องอัดแน่นมาเต็มถุงแบบนี้นะครับ ชามธรรมดาปกติทั่วไป ไม่หมดครับเพื่อนๆต้องเนี่ยครับเป็นกำมังนะครับเพื่อนๆใส่กำมังเท่านั้น นี่ครับเพื่อนๆเครื่องเขามีเยอะมากๆเลยนะครับตัวก๋วยจั๊บและน้ำซุปเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอร่อยเด็ดไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับกับร้านก๋วยจั๊บเฮียส่งร้านนี้นะครับเพื่อนๆคือน้ำซุปเขาจะมีความหอมนำมาเลยครับเพื่อนๆเทออกมาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆหรือว่าตอนยืนรอนะครับโหกลิ่นมันคุ้งมากๆครับเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นของยาจีนนะครับแล้วก็หอมยาจีนนะครับเพื่อนๆแล้วรสชาติจะออกเป็นแนวแบบ สมุนไพรจีนนะครับแล้วก็มีความหวานมันเค็มครบรส อร่อยมากครับเพื่อนๆแล้วอย่างที่บอกครับคือตัวเครื่องในเนี่ยครับเพื่อนๆล้างได้สดสะอาดมากๆแล้วก็ตัวนี่ครับ ขนาดวัตถุดิบตัวไข่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไข่ต้มทั่วไปนะครับร้านนี้ต้มเสร็จนะครับเอามาแช่ในน้ำซุป ให้น้ำซุปมันเข้าเนื้อมันยิ่งเพิ่มอรรถรสในการทานเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็เต้าหู้นะครับเพื่อนๆเป็นเต้าหู้กรอบนะครับไปแช่น้ำซุปจนมันเปื่อยนุ่มนะครับเพื่อนๆแล้วนี่ครับดูตัวเลือดหมูนะครับเพื่อนๆ เลือดหมูนี่แบบ เด้งจริงครับเพื่อนๆพอกัดเข้าไปนี่แบบเด้งจริงครับ เหมือนกินแบบพุดดิ้งอร่อยอร่อยเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วตัว ตับแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับตับจะเป็นตับสดนะครับเพื่อนๆเขาไปลวก บางร้านก็ใช้เป็นตับต้มนะครับแล้วก็มาหั่นแต่ร้านนี้เขาใช้หั่นก่อนแล้วเอาไปลวกมันจะได้ความสดความนุ่มกว่านะครับ นี่ครับแล้วดูตัวไส้หมูครับเพื่อนๆไส้หมูคือแบบดีงามมากๆต้มไม่เละจนเกินไปนะครับกำลังเคี้ยวเลยครับเพื่อนๆเด้งสู้ฟัน และรสชาติน้ำซุปนะครับเข้าซึมเข้าไปในเนื้อโอ้โหอย่างเด็ดครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ มีทั้งลิ้นหมูหัวใจหมูแล้วก็ตัวปอดนะครับ อย่างอร่อยเลยครับเพื่อนๆ คือเครื่องในทุกอย่างนะครับเขาตุ๋นจนน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็สุกกำลังดีนะครับ คือแบบไม่เปื่อยไม่เละจนเกินไปนะครับกำลังกรอบกำลังเด้งอร่อยเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เครื่องแน่นๆเต็มๆชามแบบนี้ ธรรมดา ห้าสิบห้า นะครับ พิเศษ หกสิบ บาท อิ่มอร่อยจุใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ได้ทั้งความปริมาณได้ทั้งความอิ่ม แถมอะไร signature เขาคือมันมีความหอม น้ำซุปร้อน สดชุ่มคอชื่นใจ อร่อยมากครับ ก็ถือว่าร้านนี้นะครับเฮียส่งนะครับ แกใช้แต่ของดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับ ทั้งพริกขั่วนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นตัวพริกน้ำส้มที่ซอยพริกขี้หนูมาแบบสดๆใหม่ๆทุกวันนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องในนะครับ หรือจะเป็นเนื้อหมูหมูกรอบ หมูแดงเนี่ยแกเลือกใช้แต่วัตถุดิบดีๆ เข้ามานำรังสรรค์เมนูอาหารต่างๆนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิกที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก พาเพื่อนๆไปแดกกันจนตัวแตกในวันนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ